ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Honda ครับ Click 150i ก็วันนี้ติดตั้ง 1 รายการก็คือนะครับ ชุดประกับไฟด้านซ้ายครับประกับไฟผ่าหมากครับ ตัวนี้เป็นแบบ E นะครับแบบ E นะครับ ก็เปลี่ยน แทนของเก่าได้เลยครับ เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นครับถอดของเก่าออกเสียบของใหม่เข้าไปแทนครับใช้งานได้เลยนะครับ ก็การใช้งานก็ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาจะมีไฟผ่าหมากครับแล้วก็มีไฟพาสสูงครับที่ตำแหน่งนิ้วชี้นะครับ ก็การใช้งานก็คือเปิดกุญแจมาครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับ กดลงตรงกลางเป็น off ปิดเหมือนเดิมครับครับ สถานะหน้าจอครับเรือนไมล์ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แสดงครบทุกอย่างครับแตรครับ นะครับ ปุ่มนะครับปุ่มใหญ่ตรงนี้ครับดันไปสุดคือไฟสูงนะครับ สูงติดค้างนะครับตรงนี้ครับสถานะหน้าจอเรือนไมล์แสดงครบครับ กดกลับลงมาคือไฟต่ำนะครับ ปุ่มแดงครับที่มีเพิ่มเข้ามาครับเป็นไฟผ่าหมากนะครับ กดไปเลยครับ ติดเป็นไฟผ่าหมากครับซ้ายขวาหน้าหลังสี่ดวงครับติดพร้อมกันเลยนะครับ ก็กดซ้ำไปที่เดิมครับคือการปิดนะครับ ครับไฟก็จะดับไปนะครับ ส่วนที่ปุ่มนิ้วชี้ครับเป็นไฟพาสสูงครับตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนิ้วชี้ครับ ไฟพาสสูงนะครับ สถานะหน้าจอครับสังเกตครับจะ แสดงอยู่ครบนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูแสงหน้ารถครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ มีไฟสูงติดค้างนะครับไฟสูงนะครับไฟสูงใหญ่นะครับ มีไฟต่ำครับอันนี้ไฟพาสครับไฟพาสสูงที่นิ้วชี้ครับตำแหน่งนี้ที่เรากดแวบๆขึ้นมานะครับ กดได้ทุกเมื่อครับที่เราต้องการครับเป็นการเตือนเป็นการขอทางได้นะครับ มีไฟผ่าหมากครับไฟพาสครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปนะจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับทั้ง Line แอดและ Facebook นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ